สวัสดีครับ สาระกฎหมายบายทนายสันติก็มาพบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ทนายจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับหนี้นะครับหนี้บัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับที่ ใครหลายคนกำลังประสบปัญหาอยู่ขณะนี้นะครับ ตอนนี้นะครับก็ เนื่องจากสภาพของเศรษฐกิจนะครับโควิด -19 ที่ระบาดอย่างหนักทำให้สภาพคล่องทางด้านการเงินของ พี่น้องเรานะครับ ก็สั่นคลอนจากที่เคยผ่อน บัตรผ่อนเครดิตต่างๆ ได้อย่างสบายก็ฝืดเคืองนะครับ บางคนก็ตกงานนะครับ อันนี้ก็น่าเห็นใจ แต่ว่าทางเจ้าหนี้เขาก็จำเป็นที่จะต้องฟ้องคดีนะครับจำเป็นต้องฟ้องคดี นี้ทนายจะมาอธิบายคร่าวๆถึงกระบวนการ ที่เจ้าหนี้บัตรเครดิตเขาจะฟ้องคดีกับลูกหนี้ นะครับ ที่เป็นหนี้บัตรเครดิต หรือสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับ กระบวนการคืออะไร เมื่อท่านผิดนัดชำระหนี้นะครับ ทางเจ้าหนี้เขาก็จะมีหนังสือแจ้งเตือนนะครับ เพื่อให้ท่านไปเจรจาไกล่เกลี่ยและชำระหนี้นะครับ ตามยอดหนี้ที่ค้างนะครับ เมื่อท่านไม่ชำระหนี้นะครับ ทางโจทก์เขาก็จะต้องแต่งตั้งทนายความมาเพื่อฟ้องคดีต่อศาลนะครับ การฟ้องคดีหนี้บัตรเครดิตนะครับ เป็นคดีผู้บริโภคนะครับ เป็นคดีคุ้มครองผู้บริโภค ดังนั้นแล้วการฟ้องคดีจะต้องฟ้องที่ภูมิลำเนาของจำเลยนะครับ ภูมิลำเนาของลูกหนี้เท่านั้นนะครับ ซึ่ง คำว่าภูมิลำเนานะครับก็คือว่าที่อยู่ตามทะเบียนบ้านพูดง่ายคือที่อยู่ตามทะเบียนบ้านนะครับ ทางเจ้าหนี้ก็จะมอบหมายให้ทนายความนะครับ ร่างฟ้องและยื่นฟ้องต่อภูมิลำเนาของ จำเลยนะครับเมื่อฟ้องแล้วนะครับ ก็จะมีหมายศาลส่งไปที่บ้านท่านนะครับ หมายศาลเนี่ยไปส่งที่บ้านท่านเนี่ยไม่จำเป็นว่าท่านต้องอยู่นะครับ อาจจะมีคนรับแทนถ้าไม่มีคนรับแทนก็บ้านปิดก็อาจจะมีการปิดประกาศไว้ ก็ถือเป็นการส่งหมายโดยชอบด้วยกฎหมายนะครับ ในหมายศาลก็จะระบุถึงคำฟ้องและก็วันนัดที่จะให้ท่านมาศาลนะครับ ท่านก็ต้องมาศาลตามกำหนดนัด ถ้าไม่ไปก็อาจจะมอบหมายแต่งตั้งให้ทนายความไปดำเนินการแทนก็ได้นะครับ ในนัดแรกก็อาจจะมีการเจรจาไกล่เกลี่ยนะครับ และก็ทำสัญญายอมกัน หากท่านไม่ไปศาลก็จะพิพากษาคดีตามที่โจทก์เขาฟ้องคดีมานะครับ โจทก์ก็สามารถที่จะสืบทรัพย์บังคับคดีกับทรัพย์สินของท่านได้ ทรัพย์สินของท่านนะครับ จะต้องเป็นกรรมสิทธิ์ของท่านโดยแท้นะครับ แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์บ้านที่ดินนะครับ หรืออาจจะมีชื่อเป็นกรรมสิทธิ์รวมเป็นสินสมรส ทางเจ้าหนี้ก็มีสิทธิ์ยึดทรัพย์บังคับคดีได้นะครับ อันนี้อย่านิ่งนอนใจนะครับ หากมีหมายศาล มีหนี้นะครับ จะต้องไปตามนัดหรือโทรหาทนายความที่ ท่านไว้ใจนะครับ ทีนี้นะครับทนายจะอธิบายว่าช่วงนี้นะครับ ทราบข่าวมาว่าหนี้บัตรเครดิตนั้นนะครับ จะมีการฟ้องคดีอย่าง มโหฬารนะครับ อย่างมโหฬารซึ่งทางโจทก์ตอนนี้มีการฟ้องคดีไปเป็นจำนวนมากนะครับ ก็ให้ระมัดระวัง เรื่องการส่งหมายให้ดีนะครับ พยายามติดต่อทางบ้านถ้าอยู่ต่างจังหวัด แล้วช่วงสถานการณ์โควิดด้วยนะครับ ช่วงนี้ระบาดหนัก อาจจะไม่มีการพิจารณาคดีนะครับ แต่ว่าสามารถที่จะ ยื่นฟ้องได้นะครับเพราะว่าบางทีคดีอาจจะขาดอายุความ ทางโจทก์เขาเลือกฟ้องคดีไว้ก่อนส่วนการจะพิจารณาคดีได้หรือไม่นั้นก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งหรืออาจจะมีการพิจารณาคดีโดยใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้นะครับ แต่นี้นะครับก็มีข่าวดีสำหรับลูกหนี้เหมือนกันนะครับสำหรับลูกหนี้บัตรเครดิตหรือลูกหนี้สินเชื่อส่วนบุคคลนะครับทางแบงก์ชาตินะครับและกรมบังคับคดี จับมือกันร่วมมือกันนะครับเพื่อ ให้ทางเจ้าหนี้และลูกหนี้ได้มาเจรจากันนะครับ สำหรับหนี้ที่มีการฟ้องคดีแล้วนะครับและมีคำพิพากษาแล้วก็สามารถเจรจาได้เพื่อป้องกันไม่ให้ ทางโจทก์นะครับยึดทรัพย์บังคับคดีกับทรัพย์สินของเราได้นะครับเป็นการ เพื่อช่วยเหลือลูกหนี้โดยตรงนะครับ เพื่อเรียกให้ท่านไปเจรจาเรื่องยอดหนี้นะครับตามที่ทราบข่าวมานะครับก็จะประมาณนี้ส่วนการเจรจานั้นก็อาจจะมีการลด ดอกไม่เอาดอกเอาแต่ต้นนะครับแบบนี้ก็ได้ ซึ่งถ้าท่านไม่มีการเจรจานะครับไม่มีการไปชำระหนี้ให้กับโจทก์หาก มีคำพิพากษาคดีของศาลแล้วโจทก์ไปยึดทรัพย์ อาจจะเป็นหนี้แค่ 4-5 หมื่นนะครับแต่ท่านมีทรัพย์สินบ้านราคาเป็น หลายแสนนะครับเขาก็สามารถยึดทรัพย์สินดังกล่าวมาขายทอดตลาดเมื่อขายทอดตลาดแล้วนะครับ มีบุคคลอื่นมาซื้อทรัพย์ดังกล่าวไป ทรัพย์ดังกล่าวก็เป็นกรรมสิทธิ์ของบุคคลภายนอกไป ท่านก็จะไม่สามารถที่จะใช้ประโยชน์ในทรัพย์สินตัวนั้นได้นะครับ ส่วน เมื่อขายทรัพย์สินได้นะครับสมมติหนี้ 50,000 ขายได้สมมติ 500,000 นะครับ ส่วน 50,000 ก็ตัดชำระหนี้ให้กับโจทก์ไปส่วน 500,000 ที่เหลือจากการหักหนี้ก็จะโอนให้กับตัวลูกหนี้ก็คือตัวท่านเองนะครับก็จะได้เงิน ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่าการขายทางโดยกรมบังคับคดีนะครับไม่เหมือนการซื้อขายตามท้องตลาดที่ราคามันจะสูงอัพตามเขตพื้นที่นะครับเขาจะใช้ราคากลางๆเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเป็นข่าวดีถ้าเป็นหนี้และถูกฟ้องคดีก็สามารถติดต่อที่กรมบังคับคดีหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเสิร์ชหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับเกี่ยวกับการไกล่เกลี่ยหนี้นะครับน่าจะเป็นประโยชน์กับตัวท่านเพื่อไม่ให้ถูกบังคับยึดทรัพย์คดีตามคำพิพากษาศาลนะครับยังไงก็ สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับ รบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งให้กับทนายด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิป ที่มีประโยชน์สาระให้กับ เพื่อนพ้องน้องพี่ได้รับฟังรับชมกันนะครับในยุคที่ โควิดระบาดนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับสวัสดีครับ